นายกรัฐมนตรีเผยมติคณะรัฐมนตรีจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2รอบเริ่มวันที่ 1 มกราคม 67 ลดค่าไฟ 4 บาท 10 สตางค์กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงอนุมัติฟรีวีซ่า2ประเทศตั้งคณะกรรมการศึกษาประชามติแก้รัฐธรรมนูญโดยประชาชนมีส่วนร่วมวันที่ 13 กันยายนเมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังแถลงภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีโดยมีมติดังต่อไปนี้ 1. รัฐบาลจะมีการจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติครบ 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีหน้า 2. สั่งการเพื่อแก้ปัญหาเห็นต่างรัฐธรรมนูญปี 60 มอบหมายให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาประชามติโดยยึดแนวทางตามศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญเพื่อให้ประชาชนออกแบบประชาธิปไตยร่วมกัน 3. มติอนุมัติวีซ่าฟรี2ประเทศจีนคาซัคสถานเริ่มวันที่ 25 กันยายน 66 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 67 โดยยังเป็นการยกเว้นชั่วคราวและเมื่อวานรัฐบาลได้มีการพูดคุยตกลงทุกภาคส่วนแล้ว 4. ตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่ได้หาเสียงเพื่อดึงศักยภาพของคนไทยออกมาเสริมรายได้เพิ่มโอกาสให้กับคนไทยทุกคน 5. พักหนี้เกษตรกรและผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กเป็นเวลา 3 ปี 6. จ่ายเงินค่าราชการจากเดือนละ 1 เป็น 2 รอบมีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคม 67 เป็นต้นไปจ่ายเงินเดือน 2 รอบไม่ต้องคอยสิ้นเดือนมีเงินแบ่งจ่ายออกมา 7. ลดค่าไฟ 4 บาท 10 สตางค์กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงจาก 4 บาท 45 สตางค์เริ่มรอบบินกันยายนนี้เป็นต้นไปลดดีเซลให้ต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตรเข้าใจเริ่มได้วันที่ 20 กันยายน 66 นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทั้งหมดนี้เป็นไฮไลท์สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ส่วนรายละเอียดจะให้โฆษกแถลงต่อไป